พี่น้องเจ๊ฟ้าสิมาเด็ดผักกาดดอกด้วยค่ะเด้ออันนี้นะคะ ก็คือมันออกดอกแล้วนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วจ้า อันนี้ก็ออกดอกแล้วเจ๊ฟ้าจะเด็ดเอาไปให้พี่น้องนะคะ เด็ดเท่าใดมันแห้งแตกได้ผักอันนี้เด็ดเท่าใดมันแห้งแตกนะคะฟ้าก็จะเด็ดนะคะ อันนี้ นี่จ้า อันนี้จะเด็ดให้อ่าคุณบิเตียดคนสวยนะคะ เพราะว่าจะฝากไปให้คุณตากิน คุณตายังไม่ได้กินนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่แล้วค่ะเด้อ นี่ค่ะ